ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมป่าไม้คุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์นะคะกับมาตรการป้องกันนะคะการตัดไม้ทำลายป่านั่นเองนะคะจริงๆแล้วในช่วงของ เวลาที่มันเกิดเรื่องเนี่ยนะคะอย่างล่าสุดที่อุตรดิตถ์ท่านเองก็ได้มีโอกาสลงไปในพื้นที่ด้วย
ครับ ครับ
พอเราลงไปในพื้นที่เรียบร้อยเราเห็นแล้วล่ะมันมีโหหลักฐานเนี่ยคาตาหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเราจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปจากนี้คะท่าน
ครับ ขณะนี้มี2ส่วนในส่วนหนึ่งเนี่ยเองเนี่ยเราก็ได้ประสานกำลังในการจัดชุดลาดตระเวน
ค่ะ
คงสนับสนุนในเรื่องของอัตรากำลังในส่วนของอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งเสบียงต่างๆนะครับซึ่งผมได้คุยวันนั้นไปกับท่านรองวีรชัยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่านผู้กำกับตำรวจตระเวนชายแดนที่32นะครับท่านในอำเภอบ้านโคกแล้วก็ทั้งท่านนายกเทศมนตรีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ได้คุยกันว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยเราคงจะเน้นในเรื่องของการจัดชุดลาดตระเวน
ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยก็คงจะเดือนหนึ่งแต่ว่าคงต้องเป็นระยะยาวต่อไป
ใช้เจ้าหน้าที่เยอะไหมคะท่าน
ขณะนี้จริงๆวันนั้นแต่ขณะนี้อยู่ในพื้นที่ก็ 50-100 นาย
ค่ะ
นะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่าเราคงไม่สามารถเฝ้ากันไปได้ตลอดเวลานะครับก็คงเป็นช่วงเวลาหนึ่งอันนี้คือมาตรการเบื้องต้นแต่ประการที่2เนี่ยทางฝ่ายปกครองเองทางอำเภอเองเนี่ยก็คงจะต้องทำหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
แจ้งไปยังทางฝั่งประเทศลาวนะครับให้เขารับทราบถึงปัญหาแล้วก็ขอความร่วมมือในการที่จะต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนไม่ให้ลักลอบเข้ามาในพื้นที่ของเราเพื่อในการที่จะมาลักขโมยตัดไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งเราอาจจะต้องมีมาตรการในเรื่องของการทางการทหารต่างๆเหล่านี้ก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่ตามมาแต่ว่า บังเอิญเนี่ยเท่าที่เราดูเนี่ยนะฮะความสัมพันธ์ระหว่าง สองประเทศเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้ววันนี้เนี่ย
ค่ะ
มีการค้าขายกันระหว่างสองประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะ เติบโตมากดังนั้นตรงนี้เราคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งเราก็ไม่ต้องการให้เกิดปัญหาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นชาวบ้านซึ่งไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ถูก จ้างวานเข้ามาลักลอบตรงนี้ก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นก็คงเป็นทางระยะยาวหรือแม้กระทั่งก็ได้เรียนกับทางจังหวัดไปนะครับว่าถ้าถึงจำเป็นเนี่ยก็คงจะต้องประสานผ่านกระทรวงการต่างประเทศในการที่จะต้องทำเรื่องชี้แจงหรือไม่เป็นทางการถ้า
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ไม่ดีขึ้นแต่ว่าผมเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยกระบวนการคงหยุดชะงักลงไป
ค่ะ
เนื่องจากเราได้ส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่อย่างเต็มพื้นที่แล้วก็คงจะเบาบางลงแต่ว่าระยะยาวคงเป็นสิ่งที่ต้องคุยกันระหว่างสองประเทศให้มากขึ้นครับ
ค่ะ นะคะเพราะว่าเขาเองอาจจะไม่วางมือเฉพาะเพียงระยะเวลาเท่านี้แต่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะหยุดไปก่อนแต่เดี๋ยวอาจจะกลับมาอีกนะคะในส่วนของคนที่อยู่เบื้องหลังค่ะกลุ่มนายทุน
ครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วน่าจะเป็นคนกลุ่มไหนคะท่านบางคนก็อาจจะประชาชนดูทางบ้านก็แม้อาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่ามีอิทธิพลหรือเปล่าเป็นคนมีสีไม้หรือว่าเป็นคนที่
ครับ ครับ
คือเป็นใหญ่เป็นโตในท้องที่นั่นแหละนะคะน่าจะเป็นใครไปไม่ได้จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นกลุ่มไหน
ครับ สำหรับเคสของกรณีบ้านโคกนะครับยืนยันนะครับว่าไม่ใช่เป็นนายทุนหรือผู้มีอิทธิพลในเขตประเทศเราแต่อย่างใด
ค่ะ ค่ะ
เป็นราษฎรชาวบ้านซึ่งถูกจ้างวานมาเพื่อที่จะมาลักลอบตัด
ค่ะ อืม
ดังนั้นตรงนี้เป็นเรื่องปัญหาระหว่างประเทศมากกว่าไม่เกี่ยวกับนายทุนไทยเพราะว่า นายทุนไทยทำไม่ได้เลยเนื่องจากว่าแค่เราเข้าไปเนี่ยเอารถโฟร์วีลเข้าไปรถเราก็พังไปแล้วคันหนึ่งเพียงเข้าไป
อืมค่ะ
7-8 คันเนี่ยปรากฏรถเราก็พังไปแล้วเพราะว่าถนนเส้นทางเนี่ยไม่เหมาะในการที่จะใช้ในการคมนาคมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วันนี้เนี่ยแค่กำลังคิดอยู่ว่าไม้ที่เราจับได้อยู่เนี่ยที่ยังเป็นท่อนอยู่เนี่ย
ค่ะ
จะขนออกมายังไงยังยากลำบากพอสมควรเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรงนี้คงไม่ห่วงสำหรับกรณีของนายทุนในประเทศไทย
ค่ะ
สิ่งที่เป็นห่วงก็คือ ชาวบ้านที่มีความยากจนแล้วก็รับจ้างเป็นแรงงานเนี่ยตรงนี้ก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของการที่จะต้องประสานความร่วมมือระหว่างสองประเทศให้มากขึ้นครับ
ค่ะนะคะทีนี้ค่ะถ้าเกิดพูดถึงไม้ชิงชันแล้วก็ไม้ประดู่เนี่ยบางคนก็อาจจะ ก็รู้แหละมันมีคุณค่ามากๆแล้วก็มีความสำคัญอย่างมากคือถ้าตีเป็นเงินเนี่ยมันอาจจะตีไม่ได้แต่เมื่อมันถูกตีมาเป็นมูลค่าหรือเป็นเงินแล้วเนี่ยมูลค่ามันมหาศาลมากขนาดไหนคะถึง
ครับ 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 ครับ
นายทุนเนี่ยถึงมีความต้องการเยอะเหลือเกินในช่วงเวลานี้
ก็วันนั้นที่ผมไปเนี่ยได้มีการประชุมร่วมกับทางฝ่ายปกครองนะครับปรากฏว่ากำนันในพื้นที่เนี่ยมาบอกผมบอกว่าเขาเข้าไปถามในตลาดที่ฝั่งลาวนะฮะที่ปากลายนะครับบอกว่าเดี๋ยวนี้รับซื้อกันกิโลกันไม้ประดู่นะฮะกิโลละ500
ค่ะ
บาท
อืม
นั่นคือตกลูกบาศก์เมตรละประมาณ 500,000 บาทนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสถานการณ์จริงๆแล้วเนี่ยราคารับซื้อในตลาดทั่วๆไปประมาณ100,000 ถึง 200,000 บาทต่อลูกบาศก์เมตร
โอ้โห
เพราะฉะนั้นที่ตัดไปนะถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ย200กว่าต้นถ้าคิดง่ายๆต้นหนึ่งประมาณ2ลูกบาศก์เมตรนะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณ 300-400 ลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นถ้าคิดออกมาเนี่ยผมว่าเป็นมูลค่า 50-100 ล้านบาทนี่ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
กับเฉพาะในจุดนี้จุดเดียวที่เกิดเหตุการณ์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ
ค่ะโดยมากกลุ่มนายทุนที่มีการสั่งออเดอร์เข้ามาเนี่ยเขาเอาไปแปรรูปเป็นอะไรบ้างคะท่าน
ครับ คือตรงนี้เนี่ยต้องเรียนนิดหนึ่งว่าสถานการณ์ไม้พยุงกับไม้ชิงชันเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ต่อเนื่องมาจากไม้พยุง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในช่วง 3-4 ปีที่เรามีการลักลอบตัดไม้พยุงจำนวนมากเนื่องจากความต้องการของประเทศที่3เนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยเต็มทีแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นสถานการณ์ของตลาดก็เปลี่ยนแปลงไป การที่จะหาไม้ที่มาทดแทนไม้พยุงที่เขาต้องการจำนวนมากเนี่ย
อืม
ก็มาดูว่าเป็นประดู่แล้วก็ชิงชันซึ่งมันจะเป็นไม้ตระกูลเดียวกับพยุง
ค่ะ
เลยทำให้ความต้องการของตลาดเนี่ยในเรื่องของไม้ประดู่แล้วก็ไม้ชิงชันเนี่ยเริ่มมากขึ้น ดังนั้นในทุนต่างประเทศเองเนี่ยวันนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยขบวนการของพยุงประดู่เนี่ยจะเหมือนกันก็คือมีในทุนเนี่ยเอาเงินมาวางทิ้งไว้ให้กับชาวบ้านหรือว่าคนที่เป็นในทุนในไทยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยเท่าที่เราสืบมาเนี่ยฮะก็มีการเอาเงินเนี่ยมาวางไว้กับในหมู่บ้านในฝั่งประเทศลาวที่อยู่ติดกับชายแดนของไทย
ค่ะ
มันก็เลยเป็นแรงจูงใจทำให้ชาวบ้านในฝั่งเขาซึ่งก็มีความยากจนอยู่แล้วนะฮะก็ลักลอบเข้ามาตัด ระหว่างที่เราเดินเข้าไปตรวจในพื้นที่เนี่ยเรายังพบว่ามีการเสพยาเสพติดมีฟอยล์แล้วก็มีรอยเผาของการใช้ยาบ้าอยู่ ก็แสดงเห็นว่าเป็นกระบวนการของการใช้แรงงานซึ่งเป็นชาวบ้านทั่วๆไปแล้วก็มีการใช้ยาเสพติดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่จะเหมือนกันกับทุกพื้นที่ที่เกิดเรื่องขึ้นในประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าในพื้นที่ที่อาจจะอยู่ห่างไกลมากๆเนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็อาจจะต้องใช้สภาพกำลังเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วก็แม้กระทั่งการดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากกลุ่มขบวนการมอดไม้เนี่ยจะให้ท่านเองได้ฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่ได้เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ครับ ครับก็ต้องยอมรับว่าอัตรากำลังเนี่ยของเจ้าหน้าที่เราค่อนข้างจะจำกัดสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากๆก็คือวันนี้เองเจ้าที่ป่าไม้ในชุดหนึ่งมีประกอบประมาณ10 คนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีอาวุธปืนอยู่กระบอกเดียว
ว้า
นะครับตอนนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันซึ่งวันนี้ขณะนี้ผมก็เลยปรับแล้วก็กำลังทำเรื่องขอยืมจากทางกองทัพ
วค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าเราไม่มีงบประมาณในการมาจัดซื้อแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยขณะนี้เรากำลัง เคลื่อนย้ายในบางจังหวัดที่มีปัญหาน้อยก็จะเอากำลังตรงนี้อาวุธเหล่านี้มาเสริมให้กับในพื้นที่ที่มีปัญหามากขึ้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องขวัญกำลังใจ
ค่ะ
อันหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของเบี้ยเลี้ยงในเรื่องของเสบียงต่างๆเนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่กรมเองไม่ได้นิ่งนอนใจปัญหาเมื่อเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยเมื่อมีการรายงานมาถึงกรมเนี่ยเลยเพราะเราพบว่ามันมีการปะทะกันมีการใช้อาวุธเกิดขึ้นผมก็เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ดังนั้นการไปเยี่ยมเนี่ยก็เป็นการให้กำลังใจทางจังหวัดทางตำรวจทางทหารเนี่ยได้ร่วมกับผมไปก็เป็นการย้ำให้เจ้าที่เขามีความมั่นใจมีขวัญกำลังใจว่าผู้บังคับบัญชาไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้รับปัญหาแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนในสิ่งที่ขาดเหลือซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ครับ
ค่ะจากนี้ต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนายทุนทั้งในประเทศหรือว่าต่างประเทศท่านเองก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะเอาจริงเอาจังแล้วก็ปฏิบัติการอย่างเต็มที่นะ
ครับ คือเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ทุกคนนะครับเรามีหน้าที่ในการปกป้องรักษาทรัพยากรป่าไม้เพื่อเป็นสมบัติของคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะละความรับผิดชอบในสิ่งเหล่านี้ได้ดังนั้นเรามีกำลังเท่าไหร่เรามีทรัพยากรเท่าไหร่ก็ต้องทุ่มเท
ค่ะ
ในการที่ต้องปกปักรักษาเพื่อให้มันเป็นทรัพย์สมบัติของประชาชนคนไทยตลอดไปครับ
ค่ะนะคะและนี่ก็เป็นคำยืนยันจากอธิบดีกรมป่าไม้คุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์นะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะเจ้าหน้าที่ที่พยายามนะคะอย่างยิ่งในการที่จะรักษาทรัพยากรป่าไม้ที่มีคุณค่าอย่างมากไว้ให้กับพวกเรานี่นะคะคนไทยทั้งประเทศค่ะดังนั้นนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็กล้วนแล้วแต่มีคุณค่าทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าทราบเบาะแสของการตัดไม้ทำลายป่าก็สามารถที่จะกดโทรศัพท์ไปแจ้งที่สายด่วนของกรมป่าไม้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีกรมป่าไม้คุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านอธิบดีและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ